สามีเลิกงานแล้วพี่น้องคะ วายวายวายเอาอะไรมาฝากเมีย ฝรั่งเอาอะไรมาฝากเมีย โอ้ย Hoeveel นี่ป๊าป๊า
สิบหก ยี่สิบ
นี่ hoeveel บาท hoeveel ยูโร โอ้ย
หกสิบบาท
หกสิบบาท หกสิบยูโร ซื้อเบี้ยพริกน้อยโอ้ยไปเจอในกลันว่างั้นเห็นลูกสาวบอกวันเสาร์ที่ผ่านมาไปวิ่งล้อให้เมีย มันอยู่ในกระดาษเนาะวันนี้เลิกงาน เมียอยู่บ้านไปเอาพริกมาให้เมียพี่น้องขา นะคะหกสิบสอง อ่าสิบสามสิบสี่ สิบสี่ต้นเอามาหมดเลยสามีบอกว่าเหมามาให้หมดเลยนะว่างั้น มะเขือเทศแล้วก็ แตงด้วยเย่มา ปลูกกันนะคะพี่น้องคะวันนี้ก็ได้ปลูกพริกไว้แล้วปลูกผักเนาะเม็ดเบี้ยไว้แล้วเราเอาพริกไปลงด้วยเลยเนาะ ว้าว ดีใจดีใจ ดีใจยิ่งกว่าได้ทอง สามีรู้ใจนะคะซื้อพริกมาให้เมีย ดีใจได้เบี้ยพริกจ้าพริกขี้หนูมาดูกันนะปีนี้อืม แปดสองสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดต้นเนาะ มาปลูกกันเลยค่ะพี่น้องคะสามีเตรียมจัดการ ช่วยแล้วนะคะเลิกงานไปแวะช็อปซื้อมาให้เมีย ของขวัญอะไรก็ไม่เท่าเนาะ <laughs> มาดูกันว่าปีนี้จะปลูกได้งามขนาดไหนนะคะ ซื้อมาให้แล้วก็ต้องช่วยกันนะคะคนละไม้ละมือ ประกอบเต็นท์เนาะ ให้กับเมียนะคะ สวนผักน้อยหันษาปะปากันโซซาน ลองมาสับวางกันก่อนนะคะ เราจะปลูกผสมไปกับนี่แหละ เพราะที่เรามันน้อยเนาะ ก็จะมาดูกันเลย เราจะวางกัน ประมาณนิดๆหน่อยๆ พอได้กิน พอแค่ได้ปลื้มนะคะ ได้ปลื้มได้เก็บพริกกับเขา เนาะ อย่างนี้เลย
Ja, plaats wieder.
ฮะ
Plaats wieder.
Ja, genoeg. Tomaten, ik poten. อ่า ซีเตอร์ อ่า ทีนี้เราก็จะมาขุดกันเลยนะคะ อ่า ขุดนั่นคือปัญหาหาที่นั่งก่อนนะคะ นี่จะหาที่นั่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ที่เดิม ในเบี้ยผักที่ยายจ๋าปลูกนี่แหละเนาะ ไม่รอให้โตแล้วนะคะกำลังงามเลย ปลูกได้เลย มาดูกันปีนี้ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อืม อุ้ย ปัญหาคือยองๆกับเขาไม่ได้ต้องหาที่นั่ง โอ้ยหัวเข่า อันนี้เลยนะคะ ปลูกแล้วพี่น้องจ๋า อันนี้แตงกัวนะคะ แตงกัวฝรั่งสองพุ่ม แล้วก็มะเขือเทศ สามสี่ห้านะคะ เรียงติดริมเนาะ ติดริมข้างนอก แล้วก็พริก นี่เบี้ยพริกยายจ๋าได้กี่ต้นพี่น้องคะ พริกขี้หนูน้อยนะคะ เดี๋ยวมาตามชมแล้วก็มิกด้วย เม็ดผักเม็ดคะน้าเม็ดผักชีผักชีลาว รวมในนี้เลยนะคะ สวนน้อยสวนผสม ค่ะ บรรยากาศดีมากวันนี้ เมียปลูกแล้ว อันนี้เขาซื้อมาเลยนะ เหล็กตั้ง ค้าง เขาเรียกว่าทำค้างเนาะ ให้แตง พันขึ้นนะคะ ที่แคบวิ่ง เขาเรียกว่าปล่อยให้กับพื้นไม่ได้ รวมด้วยช่วยกัน ดีใจสามี กลับจากงานมาซื้อเม็ดไอยอด เบี้ยพริกมาฝากเมีย ยายจ๋ายังไม่เด็ดยอดนะคะ ปล่อยไปก่อนเนาะ ให้เขาโตเต็มที่อีกสักหน่อยถึงจะเด็ดยอด เพราะเบี้ยเขาก็ไม่ใหญ่ ทำไมยายจ๋าถึงรีบปลูกนะคะ เพราะว่าเราจะใส่เต็นท์ด้วยเนาะ ก็จะช่วยความ เย็น แล้วสามีบอกว่าเหมามาให้เลยนะ เหมามาให้เลยนะคะ เพราะว่ามีแค่นี้ยกยกถาดมาเลย สี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้สิบสี่ต้นสำหรับพริกนะคะ ได้มะเขือเทศมาให้ห้าต้น ได้แตงกวา มาให้สอง ต้น ยายจ๋าปลูกถั่ว เม็ดถั่วหยอดไว้แล้ววันนี้ ความใจเย็นของนาง แต่ diep genoeg นะ Je moet heel diep zijn นะ bewegen vallen นะ บอกกดเข้าลึกๆ เดี๋ยวมันก็ล้ม นี่โตกด เอาไปเสียบซะติดต้นเลย ชนรากตายพอดี เบจะเตแฟเบเวกะ <laughs> สั่งสั่งนะ อย่าขอบคุณครับป๊าป๊ามาม่าดีใจมากเลยวันนี้ มาม่า happy ป๊าป๊ากับ อ่าคำ Kom terug van werk แฮป chili for mama อืม ดีใจมากบอกเขานะคะ ขอบคุณป๊าป๊าที่ซื้อพริก ซื้อผักมาให้มาม่าเนาะ แล้วก็มาดูกันตามประสาส่วนน้อย เดี๋ยวมีเวลาว่างต้องไปรื้อด้านนู้นอีกเนาะ อ่ากระเทียมตรงนี้จะเหมือนคล้ายๆถอนหญ้าออกแล้วเห็นไหม จะให้เพาะให้เขาเป็นเม็ดให้หนาเนาะ จะไม่กินนะคะ แต่ว่าจะไล่เก็บใบกินไม่มีการเสียเดี๋ยวอยู่ใกล้บ้าน เออ ตั้งแต่เป็นโควิดมานี่ เหมือนกับกินผักสดไม่ค่อยได้อะ ความรู้สึกว่า มันจะคันคอเนาะ แต่กินผักดองแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เปรี้ยวๆนะ <laughs> รดน้ำให้เมียแล้วนะคะ <laughs> หน้าที่ใครหน้าที่มันขุดให้เมียแล้วเมียเป็นหน้าที่ปลูก ทีนี้มาติดตาม คนรดน้ำทุกๆวันนะคะ มุดเฟ่อะอืมรดเยอะๆมันแห้ง แต่อย่างนะต้องระวังต้องจี้ เพราะอะไรเนี่ย วิ่งผ่านแล้วนะคะพี่น้องขา ถ้ารถแบบนี้วิ่งผ่านอย่างนี้ไม่ได้กินน้ำเด้ De lopen zo kan niet, meneer. Moet beter lang hè? มีซัก อย่าบ่นอย่าบ่นพะนะ เถียงดีนะแบบนี้จะบอกให้พี่น้อง ทำให้แล้วอย่าบ่นนะ มีซักอย่าบ่นอย่า บ่น
Ja, es ist auch noch gratis und frisch und dann.
อย่ามาอ้นนะนุกนี่นาด อีกเวทตะก้าวมา เขาบอกว่าคืนยังเย็นอยู่แต่ว่าพื้นมันไม่เปียกอ่ะเออหูกันเมนซัดเจ้า นัดอืม มีเถียงนะคะบอกว่าเย็นเดี๋ยวมันก็หนาวหนาวก็จริงแต่พื้นมันแห้งอ่ะ เดินลุยเบี้ย ปลูกพริกเมืองหนาว เปื้อนหมด ปลูกพริกเมืองหนาว คุ้มค่าไหม
Jetzt noch ein bisschen Erde da beim Tisch.
ต้องสร้างบ้านให้พริกนะคะพี่น้องคะเรียบร้อยเนาะให้มันอมแสงแดดนิดนึงเนาะ